ค่ะใกล้จะได้ย้ายบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ชิสุนะคะชิสุทอยแท้นะคะ เกรด เอ นะคะ สีหายากนะคะ ว่างตัวเมียตัวเดียวนะ ตัวนี้นะคะได้บ้านแล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้น้องตัวนี้ได้บ้านแล้วนะคะ เหลือตัวเมียตัวนั้นนะคะ สีขาวเทาหรือเรียกว่าสีบลูก็ได้นะ อ่าเดี๋ยวเอามาให้ดูตัวนี้นะคะ นี่มาร์คสวยมาก หน้าก็สวยนะคะ หน้าบี้นะคะ มาร์คเป๊ะมากสวยด้วยนะคะ ตัวนี้ ตัวเมียนะคะ ว่างตัวเมียตัวเดียวนะจ๊ะตัวนี้นะคะ ขาวเทาหรือว่าสีบลูนะคะ เป็นชิสุทอยเทนะคะ น่ารักมาก ว่างตัวเมียตัวเดียวนะคะ ราคา หกพันเก้าร้อย ค่ะ ราคา หกพันเก้าร้อย นะคะ ฟรีวัคซีนนะคะ ฟรีวัคซีนหนึ่งเข็มพร้อมถ่ายพยาธินะคะ สนใจสอบถามได้เลยนะคะชิสุทอยเทนะคะ ว่างตัวเดียวนะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ มากนางสวยมากเห็นไหม หน้าเบลเชียว นะคะ สองตัวนี้นะคะ ตัวผู้ตัวนี้ย้ายไปอยู่นางรองค่ะอำเภอนางรองนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้อยู่บุรีรัมย์อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ติดจองหมดแล้วนะคะสองตัวนี้ติดจองเหลือตัวเดียวนะคะ ตัวเมียตัวนี้นะคะ สวยมากบอกเลย ตัวจริงสวยมากนะคะ ในวิดีโอยังสวยตัวจริงสวยมากค่ะ ใครที่ชอบเล่นชิสุนะคะ สีหายากนะคะ สีบลูนะคะ ขาวเทาสนใจสอบถามได้เลยนะคะ หกพันเก้าร้อย นะคะ งดต่อรองเนาะราคานี้ลดแล้วนะคะ ฟรีวัคซีนหนึ่งเข็มนะคะ พร้อมถ่ายพยาธินะคะ รับประกันสุขภาพหลังการขายนะคะเจ็ดวันเนาะ น้องน่ารักมากแข็งแรงทุกตัวค่ะหยอกกันแล้วนะคะเพิ่งกินอาหารเสร็จนะ ใครที่สนใจสามารถสอบถามได้เลยนะคะ ทางเพจหรือทางเฟซก็ได้ไลน์ก็ได้นะคะ ไลน์ก็นะคะ add ไลน์มาเลยนะคะศูนย์ เก้า ศูนย์ หก เก้า สอง สอง ห้า ห้า เก้านะคะ เฟซก็บ้านดอกเฮงๆจำหน่ายชิสุเททอยนะคะทักมาได้เลยนะคะสอบถามได้ค่ะซื้อไม่ซื้อไม่ว่ากันค่ะสอบถามได้นะคะ จัดส่งได้ทุกจังหวัดนะคะบริการค่าส่งเริ่มต้นที่แปดร้อยบาทนะคะ ตามระยะทางใกล้ไกลนะคะสามารถสอบถามได้เลยนะคะแม่ค้าใจดีค่ะ สอบถามกันเข้ามาได้เลย นี่สาวน้อยนะคะสาวน้อยยังว่างอยู่ตัวเดียวนะคะตัวนี้นะสาวน้อย สีสวยมากนะคะ ว่างหนึ่งสาวนะแล้วก็จะมีอีกสองคอกนะคะเร็วๆนี้นะคะ อีกสองคอกติดตามได้เลยนะคะอีกประมาณ สองสาม เดือนนี้นะคะก็จะคลอดอีกคอกหนึ่งนะ มีอีกสองแม่นะคะที่ตั้งท้องอยู่นะ สวยทุกตัวค่ะรับประกันนะคะแข็งแรงทุกตัวค่ะฝากติดตามด้วยนะคะทางช่อง YouTube บ้านดอกเฮงๆนะคะแล้วก็เพจบ้านดอกเฮงๆค่ะ สนใจสอบถามได้เลยน้องน่ารักทุกตัวค่ะแข็งแรงด้วย ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ